สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะมื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าเข้าโคกคือเก่าพี่น้องไปหาเห็ดปวกเนาะเพราะว่าเห็ดปวกแถวบ้านเฮานี่มันก็ออกออกลายพอสมควรเนาะ มื้อที่สอง มื้อแรกค่ะก็เห็นเขาได้อยู่แต่ก็บ่หลายเนาะเมื่อวานนี่เป็นมื้อที่สองเนาะเป็นมื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่เจ้าได้หลาย หมู่หนึ่งก็เจ้าได้ประมาณสองโลสามโลเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเฮาอ่ะ กะโลบ่แพงปานใดเนาะโลละสองร้อยบาทหกสิบพันกีบเป็นเงินกีบเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาก็สิไปหาหลังจากที่เฮาหามาแล้วมื้อเช้านี่เนาะก็ได้หลายเติบเนาะได้ดอกสองโลพี่น้อง ไปหากระสะพอนมาค่ะเพราะว่าเฮาย่างมาแต่บ้านเลยเลาะมาฮอดหน้าเลยเนาะได้ดอกสองโลบัดนี้เฮาก็สิไปหาต่อเฉพาะดอกจูมมันเนาะพี่น้องดอกบานก็ได้หลายเติบอยู่บัดนี้ก็สิไปเลาะอีกเนาะ เผื่อมานนะพี่น้องมานึ่งกินกับแจ่วแซ่บๆเพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินแต่ดนเลยเนาะ บ่ได้กินแต่ดนเลย คิดอยากแซ่บๆเนาะเมื่อวานเนี่ยก็เจ้าได้กันคึบคึบคึบก็เจ้าคายแซ่บๆเนาะเมื่อวานเนี่ยเขาบ่ได้มาหาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาหามื้อแรกของสู่เฮาเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเลาะโคกเลาะป่าตอนเก็บเห็ดคันเห็นเห็ดขอสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อาจสิบ่มีดอกแบบว่าดอกใหญ่ๆแบบว่ามันขึ้นสูงๆเนาะมันก็สิมีแต่ดอกเขากำลังแตก แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าคนหาหมองใดคนขวดหวังหลายๆความบ่ขวัดลายก็ออกลายอยู่เนาะไปพี่น้องว่าลายยายห่างไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เฮากะ สิฮอดดอนแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิหาดอนนี่ก็หลอกไปพุ่นเลยดอนน่ะ เฮาก็สิ คันดูหานะคันดูเขี่ยมันก็ออกเนาะพี่น้องเฮ็ดเนาะ แล้วแต่ว่าผู้ใดดูเขี่ย ถึงเบิ่งดินแห้งๆก็ออกเด้อพี่น้อง นี่ดอน นี่เนาะมันเป็นแบบนี้แหละถ้าต้องเขี่ยเบิ่งน้ำใบไม้ใบตอกเนาะ ถึงจะเห็นมันซักก็บ่เห็นได้พี่น้องเพราะมันบ่ได้สูงเนาะ มันแตกเคิบอยู่ เอาล่ะพี่น้องถ้าเบิ่งบัดตอนเขาเจอเห็ดเนาะ แต่เก่าแถวนี้ออกหลายๆได้เห็ด ตอนนี้เราก็ความฮอดพังนี้เนาะพี่น้องจะมาหาพังนี้ก่อนเนาะ หาซีไกลๆก่อน เออเกิดกับบักมม เฮ้ มาผิดแล้ววะ มมมาไว้เลย ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นจักดอกเนาะ เห็นบ่ พี่น้อง ดอกมันยังน้อยอยู่เนาะนี่แต่เพิ่ม แต่เพิ่มแต่เพิ่ม แต่เพิ่มพี่น้องแต่เพิ่ม โอ้
คือที่เป็นนี้
แต่เพิ่มแต่เพิ่มหัวจิ้มอยู่อู้แต่เพิ่มแต่เพิ่ม จริงๆเขายังไม่อยากเอาไปได้เนาะแต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวเขาสิเอา
กระเจ้าหาแซวมันสิบ่รอดเขาพี่น้อง
อือฮึ
นี่เอาดิ
พี่น้อง โอ้ย
ซับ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 เป็นคนมาหิบข้าวซับ เขามาแต่เขาญาติเราได้พวกเนี่ย
โอ้ยตื่นเนาะ
หัวเห็ดเห็นบ่พี่น้อง เห็ดโคนพี่น้อง
โอ้ยน้อยๆก็ยังมี
นี่เด้ ซับก่อนพี่น้องซับก่อน นี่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 ดอกเห็ดดอกเห็ดนี่ เอาก่อนพี่น้องเอาก่อน
ปิดไว้เอง
ถ้าเดี๋ยวนี่ในเมืองสะพอนบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อยากให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวคนเอา
อยากให้ใหญ่กว่านี้เขาเขาเห็นเขาสิขุดกว่าเฮาอีกได้
เขาให้ขุดลงไปทำ
สู่เฮายังธรรมดาเนาะ เด้พี่น้องหมู่หนึ่งเนาะอันนี้บ่หลายปานใดเนาะอันนี้ ดอกมันยังบ่ใหญ่ ท่านสิป้าให้มันใหญ่ขึ้นชุงๆกว่านี้เพิ่น คนอื่นเขาบัดเอาเก่านะพี่น้อง เขาเห็นเลยเคยกล้าค่า คาลากระซังก็เลยจัดการซะ ดอกจูมนี่เนาะ รอบสองได้โบราณไปได้เนาะพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องนี่นี่พี่น้อง นี่ แต่เฮิบปังงางอยู่ นี่พ่อมานี่ นี่พ่อมาแต่เฮิบอยู่นี่ค่ะ นี่แม่นได้นี่นี่นี่เฮ้ยนี่ นี่ นี่
อืม
นี่ นี่อ่านี่
กำลังบู
งามอะไรนี่กำลังบุพี่น้องกำลังบุ โอ้คักคักคักม่วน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 แล้วนี่ แต่ต้นนี้น่าที่เป็นส่วนกี้นี่แหละเนาะ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ ม่วนม่วนพี่น้องดอกบักไงบักไงจุ่มจุบุอยู่ ตอนนี้เขาก็มาเจอกระเล็บเอาขี้เก่าเนาะพี่น้อง ดอกมันน้อยๆนะพี่น้อง ก็บ่น้อยปานใดแล้วเนาะ กินได้อยู่นี่พี่น้อง เห็ดโคน โคนจากธรรมชาติ มันหมักออกวันนี้เนาะ แล้วก็จีหาจนว่าผู้ใดจนว่าเมื่อยล้าแห้งผู้ใดนี่
สู้จนเบิดแฮงหัว
สู้จนเบิดแห้ง มันขดินมันเป็นกุ่งๆแล้วมันออกเนาะ หลังจากที่เราเก็บผ่านไปเนาะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้เนาะดอกมันสิบ่ใหญ่เนาะมันเขากำลังเริ่มออกนะพี่น้อง นี่ มันบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าถ้าเราเห็นแล้วเราบ่เก็บแต่คนอื่นเขามาเห็นเขาก็เก็บนะพี่น้องเราก็เลยจำเป็นต้องเก็บถ้าแม่นมันอยู่ใกล้เทียงเขาหรือว่าอยู่ใกล้แถวนาเราก็สิบ่เก็บพี่น้องเพราะมันยังน้อยเนาะให้มันขึ้นหูผู้จากแซบเนาะ อันนี้ก็แซบเกินพอดียำกรุบกับ เกือบโลพอได้เนี่ยพี่น้องอ้าโตขแมนดอกใหญ่นี่ครึ่งกระตา อันนี้ซ้ำ ซ้ำ ไปชังเนี่ยนี่ฮะ เค็มทำยังเด้ เห็ดปวกปีเนาะมันสิดอกใหญ่ดอกยาวแล้วมันก็สิแข็งแซ่บพี่น้องกินในหวานจ่วยๆได้นี่ เอาละพี่น้องเขาก็สิหาต่อไปเรื่อยๆเนาะเพื่อโชคดีเห็นกลุ่มงามๆหัวจิ้มอยู่เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าเฮาสิมานได้หลายบ่เนาะ พากันเลาะไปเลยๆเนาะพี่น้องเลาะไปเลยๆเนาะ เห็นมองได้แบบที่เหงื่อใบตองลายแบบนี้เขาก็ขวดเบิ่งเนาะ เพราะว่าถ้ามันออกเขาก็จะเห็นนะมันแตกเหิบอยู่ แตกเหิบหรือว่ามัน ตั้ง คอมันก็สิหักป๊อกโดดเนาะ เบิ่งบ่คักนี่บ่ได้เห็นได้พี่น้อง เห็ดบวกธรรมชาติเนาะ ไผก็อยากเลยมันแซ่บมันหวาน เออบ่ได้กินง่ายๆเนาะ นี่คือจะสิเขาก็กวาดกวาด ถ้ามันออกก็สิเห็นอยู่ดอก พอให้เขาดูกวาดเท่านั้นแหละ คันเขาดูกวาดกวาดไปเลยคันเห็นมันก็สิคอปล่อยลงรถ วังได้มีอันปวกเห็ดเฮือนเห็นหังมันบ่จะเป็นต้องเป็นโพนปวกเนาะพี่น้อง ติดเพียงก็ออก เห็ดน้ำหมากน้ำมองก็ออก แต่หัดบ่อยากได้มันก็ได้มันอันน่ะ มันอันนั้นเด้มันหมักอันนั้น นี่เห็นน้ำหมัก มันหมักแตกไว เดี๋ยวถ้าเขาเห็นเจออีกเนาะพี่น้องจะถ่ายเบิกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วนี่ งามงามเห็ดตุบุตุบิอยู่พี่น้องเห็ดปวกคักๆให้แม่นี่ นี่ให้พี่พรทับเลย งัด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  งัดคุณงัดตัวนะพัน นี่ตัวนี้ กระเจ้ากายพี่น้องกระเจ้ากาย ดวงดีดวงดีมานี่
โอ้มานก็ไม่มานเนาะ
หมานหมานหมาน หมานอะไรมานี่ป้าดอกงาม
อีป้าเลิกตัวได้ดีๆสิ
ขาวจั่วอยู่นี่
เขาบ่ได้ขุดฮอดอันนั้นมันได้
เอาเอา
อ๋อเป็นไงพี่น้อง
เขี่ยหามึงดูมันต้องมีใหญ่กว่านี้หมานหมานหมานพี่น้อง ตอนนี้เราก็เก็บหมูที่ค่อยเห็นแล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องก็ได้ประมาณนี้เนาะนี่ อันนี้สีดอกใหญ่หน่อยเนาะพี่น้องนี่ สิไม่จะดอกแนวนี้เนาะนี่พี่น้อง โอ้ หลายเติบมีดอกงามๆเนาะคนกินเนาะ จุ่มจุบุยจุบุยจุบุย เอาล่ะพี่น้องเขาก็สิเลาะไปต่อเนื่องพี่น้อง ม่วนอะไรมาเลยค่ะ ม่วนคักม่วนคักพี่น้อง
ได้ โอ้โห
พี่น้องพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องหัวช่องเลยพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง ดอกใหญ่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 เลยนี่ นี่พี่น้องโอ้นี่นี่พี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดพวกเฮ็ดพวกพี่น้อง มาหน่อยพอดมาหน่อยพอด พอดมาหน่อย พี่น้อง โอ้ย จะแม่นว่ามาน เห็นแล้วก็ให้เจ้าผ่านก่อน ให้เจ้าผ่านก่อนเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ทางไหนเจ้าผ่านนี่เนาะ
แกล้งแกล้งเกลียบ่อื่น
แกล้งเคี่ยววังอื่นก่อนให้เขาเจ้าเอาน้ำ
แต่บ่ทันเขาก็ยังว่าเขาจะเข้า
ทันเขาได้พวกนี่ อ้าวเมื่อกี้นี่จะเล่นที่เก่าจะได้บักลายไงพ่อน
อ่ะ
ก็เจ้าเนาะ
เอาบ่เห็นเนาะ
เจ้าไผได้ชัวเธอเอาเฮ็ดบุเบิดก็เจ้า
อือ โอ้
ว้าวโอ้ยจะมันชา
ยเสียดายกูนี่เอ้ามือกู
คือบัหลายเนี่ยเนาะพ่อเนาะกองน้อยแท้เนาะ นี่พี่น้อง เก็บมาต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่
บักสิเห็นแนมเห็นพวกหมอกเด้อ
อืม
บ่ได้ขี่
อยากสิเห็นบ่ได้ยากนะวะ
คนหลอกแท้ๆอยู่เขาก็บ่เห็น
อืม
แล้วแต่เนาะ
อืม
แล้วแต่ของเขาสิได้
เฮ็ดกำลังออกมืออื่นออกได้มืออื่นเขาจะมาหาอีกมืออื่นโมโหสิมาหรือบ่มันมันกระยาเนาะ
มันมันก็หา
ขอให้มีความสุข ในการเข้าป่า นี่พี่น้อง
หาประมาณก็หาอีก
นี่
เบิดแล้วบ่
โอ้โต งามงามงาม
เบิดแล้วบ่ยา
หาต่อกันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยไอ้บุ๋มเฮ้ย
ตอนนี้ก็มาเจออีกแล้วพี่น้อง แต่เพิ่มป้าโถพี่น้อง
เห็นไปจ้ะ
หัวจิ้มอยู่
อ้าย
โอ้โหแตกน้ำไปเลยเก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวคนสิมาญาติ ไปสิละสิเมื่อยำใดก็เห็นแล้วก็ม้วน ไปเลย หลังจากที่หาเห็ดปวกมาเจอเห็ดละโงกเนาะพี่น้องดอกเดียวพี่น้องนี่ งามอยู่เนาะดอกนี่ก็ เห็ดปวกเขาก็ได้หลายเติมก็จะหาเลาะลงไปเครือห้วยแล้วก็สิเมื่อเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำเบิดแล้วก็หิวน้ำเลยเนาะ เลาะเมื่อ มาก็หิวน้ำคนก็หิวน้ำ แต่เก่านั้นนี่ก็ออกมาให้ว่าวได้เห็นค่ะ แต่เมื่อนี่คือบ่ออกว่าแล้วมันหกสิ คำมันออกก็บ่เห็นดอกแตกเหิบนอกจากเห็นสูงหล่นแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะควัด สงสัยบางนี่ก็จะค่อยเอาก็จะควัดขัก ฮ้อนพี่น้อง พวกเราพี่น้องไปเจอกันอยู่เทียงเนาะวันนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดเทียงแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นรอบแรกเนาะรอบแรกก็ได้ดอกประมาณสองโล <laughs> หรือว่าโลกว่าเลยแหละนี่ ก็มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะจุ่มก็จุ่มน้อยได้อพี่น้องมันเขากำลังพ่นเนาะนี่ คันมันใหญ่กว่านี้ก็ ให้สิเต็มกระตาพอเลยนี่ ดอกเห็ดปวก เพราะว่า มันเขากำลังออกเนาะออกซอกซัมเมอร์แล้วแหละแต่เขาเขากำลังไปหา แต่แถวโคกนี่เขากำลังออกแต่อยู่ห้วยนะสิออกลายมือเลยเพราะว่าเห็ดก็เจ้าได้ลายมือเลย ดอกจุ่มๆใหญ่ๆแซ่บๆเห็ดปวกโคกเลยพี่น้องอันนี้ เห็ดปวกกะโคก เห็ดปวก เห็ดปวกไปหัวปีเนาะมันก็สีออก งามแน่ นี่
แซ่บอยู่
พี่น้อง
มันหลี
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก่อนเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดจะคู่ทุกคนเด้อ